ในระหว่างวันที่ 7-8 สิงหาคม 2568 กองบริการการศึกษาสำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยรามคำแหง จัดโครงการการจัดการความรู้ เรื่องการแบ่งปันประสบการณ์และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ณ ห้องประชุมชั้น 2 อาคารศรีพิจิตร คณะบริหารธุรกิจ โดยมีพิธีเปิดเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2568 เริ่มด้วยรองศาสตราจารย์ดร.ประภาศรีบัวสวรรค์ รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการและวิจัยกล่าวรายงาน ผู้ช่วยศาสตราจารย์วุฒิศักดิ์ลาภเจริญทรัพย์ ประธานกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัย กรรมการสภามหาวิทยาลัยรามคำแหง รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหง เป็นประธานกล่าวเปิดงาน การจัดโครงการในครั้งนี้เพื่อให้มีการแบ่งปันประสบการณ์แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน เกิดความรู้ใหม่ และรวบรวมองค์ความรู้ที่ได้ จัดทำเป็นแนวปฏิบัติที่ดี พัฒนาการเรียนการสอน การทำวิจัย และการทำงานของมหาวิทยาลัยรามคำแหง มีผู้เข้าร่วมแบ่งปันประสบการณ์ประกอบด้วย คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ทุกคณะ และหน่วยงานสนับสนุนจำนวนประมาณ 60 คน จากนั้นผู้ช่วยศาสตราจารย์วุฒิศักดิ์ลาภเจริญทรัพย์ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหง ได้เปิดนิทรรศการ การแบ่งปันประสบการณ์แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้านการผลิตบัณฑิตและด้านการวิจัย และได้เยี่ยมชมนิทรรศการที่มีการจัดแสดงองค์ความรู้จากคณะ สำนัก สถาบัน และหน่วยงานสนับสนุนของมหาวิทยาลัย การจัดโครงการในครั้งนี้มีการนำเสนอการจัดการความรู้เรื่อง การแบ่งปันประสบการณ์แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในด้านการผลิตบัณฑิต และด้านการวิจัยจากคณะ โดยมีผู้แทนจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ คณะเศรษฐศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์ และคณะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เป็นกรรมการตัดสินการนำเสนอการจัดการความรู้ ผลการนำเสนอการจัดการความรู้ด้านการผลิตบัณฑิต รางวัลดีเด่นได้แก่ สถาบันการศึกษานานาชาติ รับโล่และประกาศนียบัตร รางวัลดีมาก ได้แก่ คณะเศรษฐศาสตร์ รับโล่และประกาศนียบัตร รางวัลดีหนึ่ง ได้แก่ คณะศิลปกรรมศาสตร์ รับโล่และประกาศนียบัตร รางวัลดีสอง ได้แก่ คณะบริหารธุรกิจ รับโล่และประกาศนียบัตร และรางวัลชมเชย ได้แก่ คณะรัฐศาสตร์ และคณะสื่อสารมวลชน รับประกาศนียบัตร ส่วนผลการนำเสนอการจัดการความรู้ด้านการวิจัย รางวัลดีเด่นได้แก่ คณะนิติศาสตร์ รับโล่และประกาศนียบัตร รางวัลดีมาก ได้แก่คณะศึกษาศาสตร์ รับโล่และประกาศนียบัตร รางวัลดี1ได้แก่คณะวิทยาศาสตร์ รับโล่และประกาศนียบัตร รางวัลดี2ได้แก่คณะศิลปกรรมศาสตร์ รับโล่และประกาศนียบัตร และรางวัลชมเชย ได้แก่คณะบริหารธุรกิจ และคณะพยาบาลศาสตร์ รับประกาศนียบัตร โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์วุฒิศักดิ์ลาภเจริญทรัพย์ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหง เป็นผู้มอบรางวัล ต่อมาในวันที่ 8 สิงหาคม 2568 มีการนำเสนอการจัดการความรู้เรื่อง การแบ่งปันประสบการณ์แลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับหน่วยงาน โดยมีรองศาสตราจารย์ดร.ประภาศรีบัวสวรรค์ รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการและวิจัย เป็นประธานในพิธีเปิด มีผู้แทนจากกองแผนงาน กองกิจการนักศึกษา กองการเจ้าหน้าที่ กองกลาง และกองบริการการศึกษา เป็นกรรมการตัดสินการนำเสนอการจัดการความรู้ ผลการนำเสนอการจัดการความรู้ระดับหน่วยงาน รางวัล Popular Vote ได้แก่ คณะบริหารธุรกิจ ได้รับของที่ระลึก รางวัลดีเด่น ได้แก่ สถาบันบริการวิชาการทางอิเล็กทรอนิกส์ รับโล่และประกาศนียบัตร รางวัลดีมาก ได้แก่สำนักงานตรวจสอบภายใน รับโล่และประกาศนียบัตร รางวัลดี1ได้แก่สถาบันภาษา รับประกาศนียบัตร รางวัลดี2ได้แก่สำนักประกันคุณภาพการศึกษา รับประกาศนียบัตร โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์วุฒิศักดิ์ลาภเจริญทรัพย์ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหง เป็นผู้มอบรางวัล จากนั้นในช่วงบ่ายมีการนำเสนอการจัดการความรู้เรื่อง การแบ่งปันประสบการณ์แลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับสาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติ ผ่านระบบการประชุมออนไลน์ โดยมีผู้แทนจากสาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดอุทัยธานี จังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ และจังหวัดเชียงใหม่ เป็นกรรมการตัดสินการนำเสนอการจัดการความรู้ ผลการนำเสนอการจัดการความรู้ระดับสาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติ รางวัลดีเด่น ได้แก่สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสุรินทร์ รางวัลดีมาก ได้แก่สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดหนองบัวลำพู รางวัลดี ได้แก่สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสงขลา และรางวัลชมเชย ได้แก่สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดปราจีนบุรี และจังหวัดขอนแก่น ซึ่งจะมีการมอบรางวัลในโอกาสต่อไป
พัฒนาในระบบ